はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สุริยะซันครับผมขอต้อนรับสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรม Giant Mutant กันนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้เจอกับมอนสเตอร์ที่เราเคยเจอกันมานี่แหละ แต่ว่าได้มีการปรับขยายเป็นตัวใหญ่แล้วก็ได้มาสู้กันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมในครั้งแรกนี้จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นตัว Waulon กับตัว Garongo นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับสถานที่ที่เราได้เจอนั้นก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าทำการเปิดแผนที่ขึ้นมา เราจะเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์เป็นดอกไม้แบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดที่เราจะได้เจอกับตัว Monster Giant Mutant นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ที่ด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นภูมิภาคละ1ที่นะ ก็คือเริ่มจากแอโรเนี่ยก็คือจะเป็นทางทิศใต้ ฝั่งของรีเทมเขตทะเลทรายก็จะเป็นทางทิศเหนือ ฝั่งของกัวริสุเขตหิมะก็จะเป็นทางทิศตะวันตกด้านล่างซ้ายตรงนี้ แล้วก็ฝั่งของสุเทียเขตภูเขาไฟลาวาก็คือจะเป็นชายหาดด้านหน้าด้านนอกสุดตรงนี้กันเลยนะครับ แล้วก็ตัวมอนสเตอร์ที่ได้เจอเนี่ยมันจะล็อกไปเลยนะครับว่าฝั่งของแอริโอกับฝั่งของเขตหิมะกัวริสุจะได้เจอกับตัว Waulon Geo ส่วนฝั่งของทะเลทรายรีเทมกับเขตลาวาสุเทียจะได้เจอกับตัว Garongo Geo นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลเวลนั้นมันก็จะอิงไปตามแต่ละพื้นที่เลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นแอริโอจะเป็นเลเวล15 รีเทมจะเป็น 30 เขตหิมะคุริสุก็จะเป็น 55 แล้วก็สุเทียก็จะเป็นเลเวล 65 นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่ที่เราจะได้เจอนะ แล้วก็สำหรับวิธีการเจอของมันเนี่ย ก็คือจะให้เรากำจัดตัว Dead Enemy นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ากำจัด Dead Enemy ตามสัญลักษณ์ที่ได้มีการบอกเอาไว้ มันจะมีการบอกเลยนะครับว่าตำแหน่งที่มีการเจอกับ Dead Enemy แล้วก็มีสัญลักษณ์ขึ้นมา มันจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกับตัว Monster Giant Mutant หรือก็คือตัว Geo พวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Task หรือก็คืองาน ก็คือในช่วงเวลากิจกรรมตอนนี้มันจะมี Limited Task หรือก็คืองานจำกัดช่วงเวลาอยู่ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็น 2 ตัวนี้ ซึ่ง 2 งานนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขที่ให้กำจัดตัว Giant Mutant ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับก็คือเป็นตัว Garongo Geo กับ Waulon Geo อย่างละ 1 ตัวเท่านั้นเองนะครับถามว่ากำจัดไปปุ๊บก็จะเป็นการผ่านเรื่องเกี่ยวกับตัวงาน แล้วก็ได้รับของรางวัลมา ซึ่งของรางวัลนะครับก็คือจะเป็นตัว Accessory ซึ่งเป็น Accessory ประจำตัวของ monster ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับหากว่าเป็นตัวการอนโกะก็คือตัวหนอนเนี่ยก็จะได้มาเป็นประดับส่วนหัวตรงนี้ ถ้าหากว่าเป็นตัววาอูรอนก็คือจะเป็นหน้ากากของมันนั่นเองนะครับซึ่งนี้จะได้มาอย่างละ 1 อันด้วยกันนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวเงินกับ EXP เนี่ยไม่มีการได้รับเลยนะครับแล้วก็ 2 งานนี้เราจะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID นะครับก็คือไม่สามารถทำซ้ำหลายตัวละครได้ แล้วก็สามารถทำได้จนถึงวันที่ 5 เมษายน 2023 นะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะนานระดับหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวไอเทมก็คือจะเป็นไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับ ก็สามารถทำการกดใช้งานกันได้ หรือว่าใครที่ไม่ต้องการเนี่ย ก็สามารถเอาไปขายให้กับผู้เล่นคนอื่นกันได้ด้วยนะครับ มันคือไอเทมที่ไม่จำกัดการซื้อขายนะ ก็คือสามารถทำการตั้งขายกันได้ ก็ลองไปหาในตลาดกันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่ม แล้วก็อันนี้เนี่ยมันคือไอเทมที่เราก็ยังสามารถไปหา drop จากตัว monster ทั้ง 2 ตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมีอีกสีหนึ่งด้วยก็คือจะเป็นสีเวอร์ชัน B นะ
いらっしゃい。
มาที่ตัว My Shop หรือ Personal Shop นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเริ่มจากตัว Waulon Mask ก่อนกันละกันนะ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเวอร์ชั่นสีปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นสี B ก็คือจะเป็นแบบสีทองอร่ามแบบนี้กันเลยนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนจากแบบปกติที่แบบเป็นสี original ก็เปลี่ยนมาเป็นสีทองอร่ามแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่ต้องการเนี่ยก็สามารถไปหา drop จากตัว Waulon Geo ได้ หรือว่าจะมาทำการซื้อขายแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นของตัวหนอนกาอะไรนะการอนโกใช่ไหมการอน แล้วก็ซึ่งสำหรับตัวหนอนนะครับมันจะมีแบบเวอร์ชันปกติที่เป็นสี original แบบนี้ราคาแค่ประมาณสัก 5,000 เอง แล้วก็แบบเวอร์ชันสี B ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะครับก็คือจะเป็นแบบเวอร์ชันสีทอง ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวหนอนสีทองที่เราก็สามารถไปหา drop จากตัว Garongo Geo หรือว่าจะมาทำการซื้อขายกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือ 2 ไอเทมที่มันจะได้รับจากการ drop เท่านั้น แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแบบเวอร์ชันสีปกติเนี่ยก็จะได้รับจากการที่ทำตัว task แล้วก็ได้รับจากการ drop ได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือเรื่องของ accessory ที่มาจากตัวบอส2ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอด augment หลอดแคปซูลต่างๆนะครับซึ่งแคปซูลที่มีการ drop เนี่ยก็เริ่มจากหลอดโน้ตก่อนเลย ซึ่งตัวมอนสเตอร์ Geo พวกนี้นะครับจะ drop หลอดโน้ตที่เป็นของตามแต่ละภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นแอริโอเออรีเทมคูอาริสูหรือว่าจะเป็นของสุเทียเนี่ยก็จะมีการ drop โน้ตทั้งหมดเลยนะครับทั้ง A B C D แล้วก็ถ้าหากโชคดีเนี่ยก็คือจะได้แบบเป็นเวอร์ชันโดมินาก็คือเป็นหลอดที่ได้มีการลงมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัวหลอด Dead Keeper ซึ่งหลอด Dead Keeper เนี่ย drop ตั้งแต่ขั้น 1 จนถึงขั้น 4 กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไปลงในโซนที่เลเวลเยอะๆ อย่างฝั่งเขตหิมะหรือฝั่งของเขตลาวาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับแบบขั้น 4 ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของ Dead Keeper เนี่ยราคาลงไปเยอะมากเลยนะ อย่างขั้น 3 เนี่ยราคาตอนนี้เรียกได้ว่าแค่ประมาณสัก 1,000 2,000 เอง แล้วก็ตัวหลอดขั้น 4 ที่ตอนแรกๆเนี่ยราคากันแบบหลักแสนต่อหลอดกันเลยนะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าต่ำกว่า 100,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแคมเปญอันนึงที่เราสามารถฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอด Dead Keeper ได้ ก็สามารถมาฟาร์มไปหามาใช้งานไปซื้อมาทำการขายกันได้เลยนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัว Augment แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว camo พรางอาวุธนะครับ ซึ่งจะเป็น camo ที่ drop ประจำแต่ละตัวเลยนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจากในตลาดกันละกัน เราก็กลับมาที่ตลาดกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ขอเริ่มจากตัว camo ที่ drop จากตัว Waulon ก่อนกันละกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็น camo ที่จะมีชื่อว่าโซฟิ ก็คือจะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันจะเป็นอาวุธเป็น camo ที่มีชื่อว่าโซฟิสเตียออฟนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็น camo ที่ใช้ได้ถึง 3 อาวุธกันเลยนะ ก็คือจะเป็นตัว Twin Machine การปืนคู่ มีดาบคาตานะ แล้วก็รวมไปถึงตัวอาวุธเจ็ตบูทกันด้วยนะครับ ราคาตอนนี้แพงไปไหนเนี่ย <laughs> ราคาเยอะถึง 200 ล้าน แล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวกันด้วยนะครับนี่คือหน้าตาของตัว camo อาวุธตัวนี้ที่ drop จากตัว Waulon Geo นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ drop จากตัวหนอนนะ มันจะมีชื่อว่าคุริโอโฮลิเลคุริโอ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับคุริโอโฮลิเลซึ่งตอนนี้ราคา 500 ล้าน แพงกว่าเมื่อกี้นี้อีกนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น camo ที่จะใช้งานได้เฉพาะกับตัวอาวุธ Assault Rifle เท่านั้นนะ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ 2 camo ที่เรียกได้ว่าแพงมากๆ แล้วก็ drop เฉพาะจากตัว Geo ของตามแต่ละตัวเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการ Assault Rifle อันนี้ก็ต้องไปตีตัวหนอน ถ้าหากว่าต้องการเป็นตัวอะไรนะ Twin Machine Gun คาตานะกับเจดูที่เป็นชิ้นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ต้องไปหาจากตัว Waulon Geo นะครับ และนั่นก็เป็นของที่มีการ drop จากตัว Monster Giant Mutant นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องประดับที่เป็นแบบเวอร์ชันสีปกติกับเวอร์ชันสี B ที่เป็นสีทอง จะมีเรื่องของตัว Lord Augment ที่เป็นตัว Lord Note Lord Domina Lord Death Keeper จะมี camo อาภาวุธที่เรียกได้ว่าราคาแบบหลักร้อยล้านกันเลย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะมีตัวอาวุธเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์อาร์เนออสก็คือจะเป็นเนออสยูสติลอนหรือก็คือเนออสจัสติเตียนที่เป็นตัวอาวุธธาตุแสงนั่นเองนะครับ ก็มีการ drop จากตัว Monster Giant Mutant พวกนี้ด้วยก็สามารถไปฝากหากันได้สำหรับคนที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธ camo หรือว่าจะเป็นอาร์ drop augment ก็ตามนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ drop นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแคมเปญที่เป็นการถ่ายภาพ screenshot นั่นเองนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงประมาณสักวันที่ 8 มีนาคม 2023 จะเป็นแคมเปญที่จะให้เราทำการถ่ายภาพ screenshot ของตัวละครของเราเนี่ยโพสต์ลงตัว Twitter แล้วก็ทำการติดแฮชแท็กให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขที่ต้องมีการใช้งานเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมที่เป็นเครื่องประดับของ 2 ตัวนี้กันอยู่ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นของตัว Waulon แล้วก็ของตัวการันโกะถ้าหากว่ามีการสวมใส่อะไรอันนึงเนี่ยจะเป็นแบบสีปกติก็ได้ สีแบบเป็นสีทองก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าทำการสวมใส่ของพวกนี้ปุ๊บถ่ายภาพ screenshot โพสต์ลง Twitter ติดแฮชแท็กก็จะมีโอกาสลุ้นรับเรื่องเกี่ยวกับตัวของรางวัลที่เป็นแต้ม SG ที่จะเยอะถึง 1,000 SG กันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการสุ่มแจกนะ ทั้งหมด 40 คนด้วยกัน โดยจะแบ่งเป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น 40 คน แล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global อีก 40 คน รวมกันเป็นถึง 80 คนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะลุ้นรับด้วยกับตัวแต้ม SG เนี่ย ก็จะทำการถ่ายภาพโพสต์ลง Twitter กันด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ได้มีการแปะเอาไว้ในเพจแล้วก็สามารถไปอ่านกันได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวกิจกรรม Giant Mutant ที่มากันในครั้งนี้นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมแบบนี้เข้ามาอีกก็ได้ แล้วก็อาจจะมีตัว monster ตัวใหญ่เนี่ยตัวอื่นเข้ามาเพิ่มตัวอีกก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการอัปเดตข้อมูลกันต่อไปเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน